สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะ กับเกษตรบ้านสวนอินดี้จ้า มื้อนี้แม่ต้อยจะพามาหาคุณพ่อณรงค์เพิ่นคือเก่า มาเบิ่งว่าเพิ่นสิ เพิ่นกำลังปลูกพริกจ้ะ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิมีวิธีเพิ่นปลูกแบบใด ไปถามคุณพ่อเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาปลูกพริกกัน ปลูกกล้วยจะกิน ก่อนเราสิปลูกมาก้นแปลงตากแดดไว้ สามมื้อสี่มื้อ แล้ววันนี้ก็ เอา ปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้ ได้หกเดือนแล้ว มาใส่แล้วก็โรยด้วยปูนขาวกันเชื้อราอีกเทื่อนึง แล้วก็พริกนี่เราก็ กล้าไว้ได้ สี่สิบห้ามื้อ จึงนำมาปลูก ปลูกอยู่ในแปลงนี้ก็สิอยู่ประมาณจักสองร้อยต้น มันก็ บ่แม่นได้กินซื่อๆล่ะครับ ได้ขายพร้อม ถ้าเป็นบักพริกอยู่ กิโลละ ยี่สิบบาทเราต้องไปคิดหลาย สองร้อยต้นตีไปต้นละกิโลพอ ก็เป็นเงิน หลายบาทเติบ หลังจากที่เราได้กินแล้วก็สิได้ขายพร้อม แต่แปลงน้อยๆที่เนื้อที่ที่เรา ปลูกบักพริกนี่ ก่อนจะปลูกพริกเราก็ลง กล้วยหอมไว้อีกยี่สิบต้น พอบักพริกเราว่ายลงไปก็สิเป็นกล้วยหอมขึ้นมาได้กินกล้วยหอมต่อ นี่ เราใส่พื้นที่หน่อยให้มันเป็นประโยชน์ครับ พื้นที่น้อยๆแต่ว่า เราสิปลูกของให้มันได้ หลายอย่างถ้าเราปลูกแต่กล้วย อย่างเดียว ส่วนสิได้กินกล้วยก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณ แปดเก้าเดือนกล้วยหอม ช่วงบักพริกนี่ สองเดือนกว่ามันก็ได้แล้ว ได้กินได้ขายพร้อมหมดแล้วพี่น้อง เราก็ใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์
ถามแหน่พ่อ
เพราะว่า
พ่อคือปลูกห่างแท้
หมูบักพริกก็ซั่วมันสิ ขึ้นมาซั่วสิแตก
จ้ะ
แตกทรงพุ่ม ตอนนี้ก็ยังถือว่า
อืม
ที่อยู่ เพราะเนื้อที่เราจำกัดเราก็เลยต้องปลูกอยู่ระยะส่ำนี้ เพราะว่า
อืมจ้ะ
ถ้าปลูก ที่หลาย แต่ส่ำนี่ขึ้นมานี่ทรงพุ่มก็สิจดกันพอดีถ้ามัน
อืม
จดกันมุ่งกันมันก็สิเฮ็ดให้เกิด แมลงเกิดเชื้อโรคได้ที่เขาก็สิอาจเสียหาย
อ๋อจ้ะ
นี่ก็ แต่ว่าพื้นที่เขาจำกัดเขาก็เลยย่นเข้ามาน้อยนึง ธรรมดาต้องปลูกห่างกว่านี้อีก คือ มาแกะออกมาสิบ่ให้มันกระทบกับโคนมัน
โอ้กับรากมันแม่นบ่พ่อ
กับรากมัน
จ้ะ
มันจึงบ่ ไอ้เฉา หลังจากปลูกเสร็จเราก็สิ รดน้ำด้วยสปริงเกอร์ ที่เราต่อไว้
โอ้ระบบน้ำพ่อเพิ่นใช้ระบบสปริงเกอร์
รดทีเดียว ได้ทั้งบักพริกได้ทั้งกล้วย
จ้ะ
นี่แหละเอาก็เฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กิน
เป็น เป็นระบบหยังพ่อ
เป็นระบบเอ่อของ น้ำบาดาลเราขึ้นใส่แท่งไว้
อืม
เอาขึ้นใส่แท่งไว้วันนี้ก็
จ้ะ
ใส่ แรงดันของ แท่งความสูง ดันลงมา
อื
เป็น
ม
เปิดเป็นสปริงเกอร์ได้เลย เราบ่ต้องใช้ไฟฟ้า
บ่แม่นน้ำ บ่แม่นน้ำบาดาลเอ้อบ่แม่นน้ำประปาแม่นบ่พ่อ
บ่เป็นน้ำบาดาลซึ่ง เราใส่โซลาร์เซลล์ดึงขึ้นถังไว้
อ๋อ
ช่วงมันมีแดด
จ้ะ
อันนี้ก็ พอเราว่าปลูกของเสร็จช่วงเย็นๆแดดอ่อนเราก็ จังมาให้น้ำนี่แหละ เพราะว่า ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้เราต้องก็ต้อง ใช้ไดไฟฟ้าต้องไปซื้อเสียเงินอีก
อืมจ้ะ
เราก็ใช้ถังมันก็ประหยัดเราลงไปอีก
จ้ะ พ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียบดีดีจ้ะ
นี่แหละจะปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน เหลือจาก กินแล้วเราก็สามารถไปขายพอ สองร้อยต้นนี่ก็สิ
โอ้
โอ้
บ่แม่นน้อยเด้พ่อนี่
ตีไป ต้นละกิโลเนาะ
บ่แม่นได้กินซื่อๆเดะนี่
ต้นละกิโล
สร้างรายได้ให้พ่อพร้อมพู้นแหล้วนี่
โลละยี่สิบบาทก็สิตกไปอยู่ประมาณ สี่พันบาท
โอ้ พ่อถ้าพ่อปลูกช่วงประมาณเดือนนี้นี่มันสิไปออกลูก
อืม
ออกหน่วยเดือนใดพ่อ
ประมาณ ต้นต้นมกราก็ได้เก็บ
โอ้
เพราะว่านี่ก็ ถือซะว่าเป็นหนึ่งพฤศจิกาแล้วมื้ออื่นก็หนึ่งพฤศจิกาพฤศจิกากับท่านว่าแต่มกราก็ได้เก็บสองเดือน
อืม ช่วงพริกกำลังสิแพงพอดีตั่วจ้ะนี่
ช่วงที่เรา ปลูกนี่ ใช้เวลาประมาณสองเดือน จึงสิได้เก็บลูก
อืมจ้ะ
ถ้าลงไวกว่านี้เจอฝน ก็เฮ็ดให้ ที่เขาไป รากเน่าได้เปื่อย
โอ้จ้ะ
เพราะว่ามันหม้องนี้มัน น้ำมันบริเวณนี้มันเป็นน้ำท่วม
อื
เราก็เลยต้อง
ม
เพาะชำกะว่าให้มันได้มาลงช่วงนี้พอดี
หมู่บ้านนี่ก็ยังมีฝนตกอยู่เนาะจ้ะพ่อเนาะแต่ว่าตกบ่แรง
นี่แหละดินก็ยัง
อืมยังเป็นซุ่มๆอยู่จ้ะนี่
ชุ่มๆอยู่นี่
เพราะว่าพ่อเพิ่นมาก่นแปลงไว้ก็ยังเป็นซุ่มๆอยู่
ก็อยากให้
จ้ะ
เฮ็ด พื้นที่ น้อยๆแต่ว่าเราใช้
จ้ะ
ให้มันเป็นประโยชน์ พื้นที่บางนี้ก็สิ ประมาณจัก บ่ถึงครึ่งงานน่ะ
อืม
เราก็ปลูก กล้วยได้ ปลูกบักพริกได้พร้อมๆกัน
อ๋อก็คือว่ารดน้ำพริกนี่ให้มันได้กล้วยพร้อมแม่นบ่พ่อ
รดน้ำพริก ก็ได้กล้วยพร้อม
จ้ะ
อีกประมาณแปดเก้าเดือนบักพริกเราก็สิ วายพอดีกล้วยก็ใหญ่มันก็สิคุ้ม
อ๋อจ้ะ
ได้ กินกล้วยต่อ เราบ่ต้องไปเสียพื้นที่
จ้ะ
เปล่าๆ
จ้ะพ่อขอถามแหน่ ต้นพันธุ์พ่อเอามาจากไสจ้ะนี่
ต้นพันธุ์นี่เพาะเอง
พ่อบ่ได้ซื้อแม่นบ่
บ่ได้ซื้อ
โอ้สุดยอดเลยจ้ะ
เราเพาะพันธุ์เอาเอง
อืม
พริกมันก็เพาะง่ายเพาะบ่ยาก
เป็นพริกพันธุ์หยังพ่อนี่
พริกจินดา
โอ้พริกจินดา
เพาะใส่ถุงไว้ประมาณสี่สิบห้ามื้อก็สามารถลงปลูกได้
อืม เอ็นพ่อถ้าเราบ่ ถ้าเราบ่เอาไอ้เพาะใส่ถุงนี่มันสิเป็น
ถ้าเรามาลงเลย
มันสิเป็นแบบใด
มันก็สิ เกิด บ่ค่อยดีเพราะว่า
อืม
มันก็ต้องเบิ่งว่า พื้นที่ กับเป็นช่วงหน้าฝนบ่ พริกนี่ส่วนมากก็คือต้อง เพาะชำไว้
จ้ะ โอ้พื้นที่พ่อเพิ่นก็บ่หลายปลูกได้สี่คู
สี่คู่นี่อยู่ประมาณ สองร้อยต้น
โอ้สองร้อยต้นนี่ก็บ่น้อยเดะจ้ะนี่
สองร้อยต้นนี่ก็
กินพ่อเพิ่นอยู่สองคนคือสิบ่
ได้ ได้ได้ขายพร้อมหมดละบ่แม่นได้กินซื่อๆ
กินบ่หมดแท้ๆ ต้องได้ขายพร้อมจ้ะนี่
ปลูกพริกนี่เราบ่ต้องไปคิดหยังหลาย คิดเอาแค่
อืม
ต้นละกิโลพอ
จ้ะ
แต่ว่าความเป็นจริงมันได้หลายกว่านั้นแต่ว่าเราคิดเอาแค่
อ๋อ จ้ะ
ต้นหนึ่งแค่กิโลพอ
อ๋อ
โลยี่สิบบาท สองร้อยต้น เป็นเงินสี่พันแล้ว
โอ
ซึ่งเราใช้พื้นที่บ่หลาย
้ โอ้ ไปทิ้ง
กล้วยอีกยี่สิบต้น
โอ้จ้ะ
กล้วยยี่สิบต้นก็คิดไปเที่ยละร้อยพอ
อืม
เออบ่ต้องไปคิดหลายเฮ็ดเกษตร
จ้ะ ฝากถึงพี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นอยากปลูกนะจ้ะพ่อ
ถ้าไผอยากปลูกมีพื้นที่บ่หลายก็ปลูกสักยี่สิบต้นสามสิบต้น
โอ้
มันก็ได้กินแล้วเราบ่ต้องไปซื้อเขา
อื
เพราะว่าอีกจักหน่อยเดือนมกรากุมภานี่บักพริกนี่ไปซื้ออยู่ตลาดเผลอๆตกไปกิโลละร้อย
ม อืมจ้ะ
สิบบาทนี่นับหน่วยได้เลย
โอ้
นี่แหละก็ถ้าเราปลูกเองมันก็ประหยัดเจ้าของลงนำก็เพื่อได้ขายกันผู้หน่อยคน เพอพริกมันบ่แม่นแนวกินหลาย
จ้ะ
นี่ฝากให้ใครอยากประหยัดเสียบรายจ่ายก็ลองปลูกเบิ่ง
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอรบกวนคุณพ่อเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณพ่อเพิ่นแหน่เด้อจ้ะเด้อแม่ต้อยก็ขอลากับคลิปสวยๆไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ